สวัสดีครับผมกบนะครับ มื้อนี้ครับผมมี ตัวเลขและมีความฝันจากน้องตาครับ หรือว่าน้องตุ๊กตานะครับ หลายงวดแล้วครับที่ว่าผมไม่ได้เล่าความฝันน่ะประมาณสัก 3-4 งวดแล้วมั้ง หรือว่าหลายกว่านั้นก็บ่แน่ใจครับ แต่ล่าสุดครับน้องตาแกบอกว่าแกถูกเลขล่าสุดคือเมื่อกี้คือ46ถูกนิดเดียวครับไม่ได้ถูกหลายดอกถูกนิดเดียว แต่งวดนี้ครับน้องตาแกฝัน แกก็เล่าความฝันให้แม่ฟัง แม่ก็จดเลขเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ไปหาซื้อเลข ตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยครับ น้องตาคนนี้ครับ เพิ่นจะฝันแต่เป็นคนที่ไม่ซื้อเลขนะครับ บ่เหมือนน้องแป้งน้องแป้งฝันแล้วก็ซื้อบ้าง น้องสตัง ฝันแล้วก็ซื้อบ้าง แต่น้องตาครับเป็นคนที่ฝันแต่ไม่ซื้อเลขเลยครับ คือเพิ่นฝัน งวดนี้คือเพิ่นฝันเห็นยาย ซึ่งยายของน้องตานี่คือเสียชีวิตไปได้หลายปีมากๆนะครับเพิ่นมาฝันเห็นว่ายายมาเข้าฝันบอกให้หนูไปซื้อเลข เลขที่ว่านี่คือ เป็นเลขเกี่ยวกับหยังผมกับบ่ฮู้เนาะเพราะว่า เพิ่นก็บ่ได้อธิบายหยัง แต่ว่าน้องตาบอกว่ายายมาเข้าฝันเนี่ยคือบอกว่าให้หนูไปซื้อเลข ซื้อเลขที่ว่า อยู่ในกระดาษ แม่นบ่ ครับ น้องตาเนี่ย เพิ่นเอากระดาษครับมาให้แม่เพิ่นเบิ่ง กระดาษนี่มันเป็นเหมือนกับกระดาษสปก.นะ เพิ่นก็ จะขออธิบายจังได๋ล่ะคือยายเข้าฝันน้องตาเนี่ยคือบอกว่าให้น้องตาเนี่ยไปซื้อเลขตามในกระดาษนะซึ่งกระดาษที่น้องตาเห็นในความฝันคือมันเป็นกระดาษสปก.สปก.ครับไม่ใช่โฉนดนะครับมันเป็นกระดาษปกสปก.มันจะเป็นขีดเนาะขีดเลขนู้นขีดเลขนี้ขีดเลขนั้นสินะ แต่ว่าน้องสตั้งเพิ่นก็โอ้น้องตาเนี่ยคือเพิ่นเนี่ยเพิ่นบ่เข้าใจดอกเพิ่นบ่เข้าใจดอก เกี่ยวกับตัวเลขขีดขีดนั่นขีดนี่แต่ยายในความฝันเพิ่นบอกว่าเพิ่นถือกระดาษน่ะมาให้น้องตา บอกว่าเนี่ย มึงไปซื้อเอาเลย เลขในกระดาษครับมันมีอยู่3หางมันจะมีอยู่3คน3ที่นะ มันก็วงกลมนะครับมันจะเป็นขีดขีดขีดแล้วก็วงกลมเลยนะมันเป็นเลข3ตัว3หาง มันเป็น ของ แม่น้องตานะครับ ซึ่งน้องตาก็ยังงงเนาะว่าให้ข่อยไปซื้อเลขหยังเนาะว่าซั่นให้ข่อยไปซื้อเลขหยังเนาะเอากระดาษมาให้ข่อยว่า ยายก็ไม่ได้บอกอะไรครับบอกแค่ว่าให้ไปซื้อเลขในกระดาษนี่ครับหลังจากนั้นครับน้องตาก็ รับไว้ยายก็ ย่างไปครับย่างเขาไปในบ้านหายมิดเจ็ดเลย นี่คือความฝันสั้นๆของน้องตาครับ เล่ากับฝันแค่นี้ครับฝันแค่นี้ น้องตาก็มาเล่าให้แม่ฟังบอกว่า ยายมาหาหนูแล้วก็บอกให้หนูไปซื้อเลขในกระดาษ ซึ่งในกระดาษนั้นคือมันเป็นกระดาษ เอียงดอกกระบุหูน้องตาบอกตอนแรก แล้วก็น้องตาก็ไปหาค้นครับไปค้นในเอกสารแล้วก็ไปหยิบโฉนดสปก.ครับขึ้นมา แล้วก็มาบอกว่านี่กระดาษได้ไหมล่ะที่ว่ายายให้เบิ่งในความฝันแล้วก็บอกหนูว่าให้หนูไปซื้อเลข แล้วก็มันเป็นเลขวงกลมวงกลมวงกลมเนี่ยแบบนี้แหละ ซึ่งตัวเลขในความฝันครับน้องตาแกเห็นเนาะมันจะมีอยู่3หางครับ ยายเข้าฝันบอกให้น้องตาไปซื้อครับ เลขอยู่ในกระดาษก็คือเลข386 381แล้วก็681มันเป็นขีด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 ครับ มันเป็นตัวเลขอยู่ใน ไอ้โฉนดสปก.นะครับเพิ่นว่า นี่คือความฝันของน้องตานะครับ นี่คือประมาณนี้ เพิ่นก็เลยแปลกใจงงเนาะมันเป็นเลขอีหยังเนาะ แล้ว ถ้าถามว่า น้องตาจำเลขในความฝันได้ไหมน้องตาตอบตามตรงครับว่าน้องตาจำไม่ได้ น้องตาจำไม่ได้เลยครับว่ามันเป็นเลขอะไร แต่ที่แน่คือน้องตาเห็นครับว่ามันเป็นเลข3ตัว3หางแต่จำไม่ได้ว่ามันเป็นเลขอะไร แต่ที่แน่คือหูเลยว่ามันเป็นแผ่นกระดาษ ของสปก.เพิ่งก็หยิบ กระดาษครับมาให้กระดาษแผ่นใหญ่นะครับแข็งๆนะสปก.แต่ในนั้นก็คือ มันจะมีนู่นนี่นั่นเลขหลายตัวแต่น้องตาคือเห็นเลยเป็นวงกลม ในความฝันคือมันเป็นวงกลมไว้ให้เลยนะ3หาง เลข3ตัว3หางแต่จำเลขไม่ได้ แต่แบบพอตื่นขึ้นมาเมื่อเราความฝันให้ฟังแม่ก็ไปค้น เอกสารสปก.มาให้น้องตา น้องตาก็บอกว่านี่มันเป็นแบบนี้แหละแล้วก็มาดูมันก็ตรงกันกับในความฝันเลย เป็นเลข3หาง3ตัวจริงๆครับ ก็คือ386 381แล้วก็681นี่คือตัวเลข หรือว่ายายสิมาบอกเลขจริงๆบ่นะครับเนาะ ถามว่าน้องตาชอบตัวไหนนะครับเด้อ น้องตาแกบอกว่ามันเป็นขีดขีดขีดแต่มีวงกลมวงหนึ่งก็คือตัวเลข386 386ที่ว่าน้องตาเห็นว่ามันเป็นที่ว่ามันเป็นวงกลมไว้ครับในความฝัน ฝันสั้นๆแต่ฝันแปลกๆหรือว่ายายสิมาโอนทีให้หนูบ่หรือว่างวดนี้หนูสิ ได้ทีบ่ ต้องซื้อเท่าไหร่ถึงจะได้ที่ ก็ต้องซื้อเยอะเหมือนกันครับเนาะ แต่ผมว่าเนาะแต่ถ้าอยากได้เงินแสนเงินล้าน มันก็ต้องซื้อเยอะเหมือนกัน แต่ถ้าอยากได้เงินล้านจริงๆครับ ต้องอาศัยโชคครับต้องอาศัยดวงต้องอาศัยวาสนาครับซื้อ ลอตเตอรี่1ใบนะครับเนาะสมมติว่าถ้าเลข รางวัลที่1มันออกท้ายด้วย386ถ้าถือรางวัลที่1ก็ไม่แน่ครับอาจจะได้6ล้านก็ได้ แต่ถ้าถามว่าตามตรงครับถูกยากไหมทุกวันนี้ ผมครับเคยซื้อลอตเตอรี่400-500ใบครับ ถูกครับถูกเลข2ตัวท้าย บางเถื่อครับซื้อเยอะก็ใช่ว่าดวงเขาจะถือครับบางคนครับซื้อเลขนิดเดียวครับใบเดียว ถูกก็เยอะแยะไปครับ บางเถื่อครับเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับไปแข่งกันนะครับเนาะมันแข่งกันไม่ได้ เหมือนกับผมครับผมซื้อเลขเยอะซื้อเลข3ตัวเนี่ย บ่ถูกมาหลายงวดแล้วครับนี่ผมซื้อเลข3ตัวนี่ไม่ถูกมาหลายงวดแล้ว แม้แต่2ตัวก็จะไม่ถูกเนาะ งวดเมื่อกี้ครับเลขเอียงออกงวดพุ่นออก202มางวดนี้มาออก446 44ผมซื้อ11ครับ ผมซื้อได้1เกือบพ่อ40-50ใบ ไม่ถูกครับ งวดนี้ ก็หวังว่าจะมีเลขตัวใดตัวหนึ่งนะครับเนาะที่ว่า มันมาให้ทุกคนได้ลุ้นครับเผื่อมาให้ทุกคนได้โชค ผมก็อยากครั้งหนึ่งครับอยากถูกลอตเตอรี่เหมือนกันเนาะครับเนาะ ความรู้สึกจะเป็นยังไงเนาะถ้าคนถือลอตเตอรี่นะครับคนที่ถูกบ่อยๆเนี่ยเขาอาจจะชินกันเลยครับแต่ถ้านานๆถูกครั้งหนึ่งครับรู้สึกดีใจเลยครับแต่ว่าผมคิดว่าหลายๆคนครับ ถูกเลข รัฐบาล ถูกเลขลอตเตอรี่หรืออาจจะถูกเป็นแบบเอกชนก็บ่อยครับแต่ว่าบางคนนะครับไม่ถูกเลยก็มี อย่างเช่นว่าทุกคนเนี่ยถูกแบบเอกชนเยอะมากแต่ลอตเตอรี่เนี่ยอาจจะไม่ถูกเนี่ยแทบจะมีก็ได้ครับอาจจะไม่ได้ครับแต่ผมก็อยากให้ทุกคนครับสนับสนุนลอตเตอรี่มากกว่าเนาะเผื่อบางคนจะได้เงินล้านครับ หวังเงินล้านกับรัฐบาลครับเราลงทุนไปหลายแล้วก็อยากให้รัฐบาล คืนให้นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าของผมเนี่ยน่าจะเป็นล้านเลยครับ เป็นล้านนะครับหลังตั้งแต่เฮ็ดคลิปเลขมานะครับผมซื้อเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเกินหลายล้านนะครับ เยอะนะครับ บางเทื่อผมก็ซื้อเนี่ย ไม่ต่ำกว่า 50,000 50,000 50,000 บ่รวมหลายๆอย่างนะครับเนาะเอาเป็นว่าสามารถครับ เดี๋ยวเขาค่อยกู้ทุนคืน ขอให้ทุกคนซื้อลอตเตอรี่ครับเผื่อมันจะได้เงินล้านสำหรับคลิปนี้ครับความฝันของน้องตาอาจจะมาให้โชคกับทุกคนก็ได้1พฤศจิกายน66ครับผมขอบคุณหลายสวัสดีครับ